นี้ติดตั้ง winch บ้านนะครับ เป็นรถเบนซ์คันนี้น่าจะทะลุสิบล้านครับ มาเปลี่ยน winch ตัวเก่าออกนะครับ ดูร่องรอยแล้วใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเองครับ นะฮะ ร่องรอยใช้ครั้งเดียวเองครับแล้วก็มาเปลี่ยน winch ของ Hi-Winch เรานะครับ เป็นรถที่ สะดวกสบายครับเดินทางไกล ค่ำที่ไหนนอนที่นั่นครับ ด้านหลังรถแหมเจ้าเบนซ์คันนี้นะครับ auto sleeper ครับ sleeper ผู้หลับนะครับ หลับไหลครับ นะคงแต่คงไม่ใช่หลับในแน่ๆครับ มันสวยจริงๆครับ อย่างว่ารถคันนี้ผมว่าน่าจะทะลุสิบล้านครับ นะ ส่วนภายในก็โอโถงครับ แต่ตอนนี้ รกไปหน่อยครับเพราะว่า จะต้องแกะเพื่อใส่ระบบ safety ตัดไฟนะครับของ winch เป็นอย่างไรบ้างครับไอ้เจ้าเบนซ์ sleeper คันนี้เนี่ยนะครับ สำหรับคนที่เหลือกินเหลือใช้นี่เหมาะมากเลยทีเดียวครับ โอโถงจริงๆครับ นะสวยสวยงามมากครับ ออฟโรดพวกเราก็ชอบรถสไตล์อย่างนี้แหละครับ ส่วนภายในนะครับ ล็อกเหมือนเดิมครับเพราะว่าเก็บของอยู่ครับ โอ้ เต็มเลยครับ มินิบัสดีๆนี่เองครับ ส่วนตรงนี้ก็ห้องน้ำครับ ไฟบ้านพร้อมเลยครับในนี้นะครับ ไม่รู้ระบบอะไรบ้างครับเพราะว่าไม่ใช่คนเซตนะครับ เต็มไปหมดเลย